เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ ทุกคนครับ เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิด ครูพี่จ๊อบนะครับ แต่ตอนนี้พี่เม่นอยู่ไหน นี่ ดูสิทุกคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนะเดี๋ยวเราเขาสิเขาสิแอบให้มันเนียนเดี๋ยวมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อันนี้แม่น้ำทิมเหรอเอาไว้อะไรนอนหลับโอ้ยอย่าเปิดมาเหี่ยว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
คือมาบอกว่าป่วย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อันตอนนี้บ่แม่นฝันเด้อค่ะความจริงเด้อค่ะ อันบ่แม่นฝันอยู่ในความฝันมาจากของเด้อ
ดูตอนมาหาแล้วบอกแล้วเนี่ยเอาอธิษฐานเอา
อธิษฐานเอาเรื่องสูง
จะได้ยังไงกินเตาฮาลาพวกฉันซื้อไข่มาได้ดอกเขามีเงิน
ไปเดี๋ยวเลย
ทีนี้พระอาบน้ำไหมเนี่ย
อ่าอ่าตั้งแต่มื้อเช้าละจี
เย้เลยเลย
เปิดไฟ
เปิดไฟค่ะ
โมตี
ออยมะพร้าว
อันนี้
เรากินไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
นะฮะอันนี้จากพี่แบงค์พี่แพน
ออยอีบ้าไปถ่ายรูปเลยไป
ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้
จะไปเอาถ่ายรูปนะ
ไม่สั่งไปจ่ายเลยนะสั่งมาแล้ว ไปจ่ายหมูกระทะเลยแต่สั่งมาแล้ว
อีสิงฉัน
นี่น่าไป
ฉันจองจอมยุทธครึ่งร้านแล้วนะ
สั่งมาแล้วแต่
ไปเบิกเงินด้วย
เจ็ดพันหก
เดี๋ยว
โอเคนะ
เป็นรูปเดี๋ยวแบบเบอร์น่าจะสวย
หาหนังหาหนังสือว่าจะอะไรคน
เค้กอยู่ไหน
เอาไปกิน
เค้กอยู่ไหนอะ
พี่เดินตู้หาเพลงเซ็งเลย
แซวเคมาถูกหนาฉันไหมเบิ้งสลับอันนี้เป็นแฟนสู
ลมผู้ลมไส้เนาะ
เกือบต้มหนาไม่ยังเนี่ยเบิ้ง
อวยพ่อลูกเต่าไป
เอาไป เอาไปเลยกันนี้ อันที่สิบแปดของเธอนะเอาไป
หนึ่งสอง
เอาไปแล้วอย่ามาน้ำลายแถวนี้เอาไป
มันครบแล้ว อันนี้ก็สิบเก้า
เลยไปแจ้งเราเรื่อง
เอาไปเอาเอาโทรศัพท์มาโทรหามัน
เอาใส่ไป
ถ้าจะอามขึ้นฉาก
โอ้ยเพิ่งมาสุด
เอาบอกผ้าไหมนี่จุดสิปีน
ถึงจะไม่ใช่ไปติด.